เป็นไงคะ เมนูแกงมะละกอใส่ปลากระป๋องนะคะ หรือแกงปลากระป๋องใส่มะละกอนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นไปด้วยนะคะ หอมเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงนี่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ หอมเครื่องแกง หอมใบมะกรูด แล้วก็ใบใบแมงลักก็มาทั้งสวนเลยนะคะ อร่อยอย่าบอกใครเชียว แล้วค่ะ มามา มาหม่ำด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แกงมะละกอปลากระป๋องแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ วันนี้ ฝนจะพามาทำเมนูบ้านๆเลยนะคะ วัตถุดิบตามที่มีนะคะ สโลแกนของฟอนก็คือมีอะไรในสวนเราก็จับมาทำเลยนะคะ อาหารแกงมะละกอนะคะ แกงมะละกอใส่ปลากระป๋องนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ อันนี้คือเมนูของพรนะคะ ก็เก็บมะละกอมาแล้วนะคะมะละกอวัตถุดิบนะคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็แอบแอบเกือบสุกนิดนึงนะคะ จะได้หวานนิดนึงนะคะนะแล้วก็ข่านะคะข่าตะไคร้แล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอม ใบแมงลัก ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ลูกโดดนะคะ ลืมไม่ได้คือลูกโดดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราจะใช้ที่ขูดเอามะละกอขูดนะคะ เส้นจะได้ใหญ่ ๆ นะคะ พร้อมแล้วนะคะ นี่นะคะมะละกอมะละกอสองสีนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ แช่แล้ววุ้นเส้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงนี่สำคัญมากเราจะโขลกเองเนาะนี่นะคะข่าตะไคร้หอมกระเทียมพริกนะคะ เครื่องโรยนะคะ เครื่องโรยก็จะมีผักที่จะใส่นะคะ ใบแมงลักมาทั้งสวนนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ต้นหอมเอ่อลูกโดดนะคะ ลูกโดด แต่อันนี้น้องเขาเก็บมาเขาบอกให้ใส่ด้วย <laughs> มะเขือเทศนะคะ ที่สวนเนาะบอกให้ใส่เข้าไปด้วย ก็จะมีนี่นะคะปลากระป๋อง โอเคเดี๋ยวเราก็ตำเครื่องแกงกันก่อนเลยนะคะ เครื่องแกงนี่สำคัญมากเลยนะคะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะ ตำเครื่องแกงเลยนะคะ พริกก่อนเลย พริกนะแล้วก็ ข่า ข่าตะไคร้ พริก นะคะหอมกระเทียมรอก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ เกลือลงไปนิดนึงนะคะนิดเดียว ตอนตำเนาะ ตอนตำนะคะ ลืมบอกไปเมื่อกี้นะคะกะปิต้องใส่ด้วยนะคะกะปิ แต่ช่วงที่ตำเครื่องแกงนี่มันจะนานนิดนึง กระเทียมนะคะ หอมหอมใส่สุดท้าย ใส่กะปิลงไป แกงต้องลดเค็มนิดนึงเนาะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะไม่ต้องละเอียดมาก ใส่หอมสุดท้ายเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะกระเด็นนะคะชอบกระเด็นเข้าตาด้วย ไม่ต้องละเอียดมาก เอ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะคั่ว คั่วพริกนะคะ จะคั่วพริกให้หอมเนาะ ถ้าเราคั่วน้ำมันจะไม่ค่อยหอมนะคะ ต้องใส่ น้ำมันนิดนึงนะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วค่อย แล้วค่อยปรุงนะคะ เดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราปรุงรสเลยเนาะ ปรุงรสเลยนะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยนะคะ สองช้อน ต้องเค็มๆนิดนึงเนาะก็ใส่ผงนัวไปด้วยนะคะจึ๊กหนึ่งนะใส่น้ำตาลก็จึ๊กเดียว พอ ขอชิมรสก่อนนะคะ ไป มันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ นี่นะคะ ก็ใส่มะละกอลงไปเลยนะคะ รอให้มะละกอสุกก่อนนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ก็ เดือดแล้ว สุกแล้วนะคะมะละกอสุกแล้วแล้วก็ใส่ นี่นะคะ ปลากระป๋องเราแยกน้ำแยกเนื้อนะคะ แยกน้ำแยกเนื้อออกจากกันนะคะ เดี๋ยวปิดฝาแป๊บหนึ่งนะคะ เดือดแล้วเดือดแล้ว ก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ต้นหอมใบมะกรูด ก็ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักมาทั้งสวน นี่นะคะเราก็ราดด้วย นี่นะคะ จะได้รสชาติของปลากระป๋องนะคะ ราดด้วยน้ำปลากระป๋องนะคะแล้วก็ เรียบร้อยนะคะ เมนู ของครูบอลเองนะคะทุกคนทำตามได้นะคะ อร่อยมากเลยนะทุกคนอร่อยจริงๆไม่ได้พูดเวอร์นะจริงๆ ที่บ้านสวนเราทำบ่อยนะคะทำกินบ่อยนะคะเมนูนี้ นี่ เรียบร้อยนะคะ ปลากระป๋องไม่เละนะคะไม่เละเนาะเสิร์ฟเลยนะคะ